ครับก็สวัสดีพี่น้องที่เข้ามารับชมครับมื้อนี้พามาเบิ่งหัวว่านเพชรกลับเนาะครับก็คือเป็นเพชรกลับดำครับ ผมก็เคยถ่ายพี่น้องเบิ่งในช่วงหน้าฝนไปครับสำหรับต้นและกระใบของเพิ่นเนาะครับตามป่าตามเขาแต่ว่ากลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ผมนำมาปลูกครับพอดีได้เก็บกู้เพิ่นขึ้นมาไว้นะครับก็เลยอยากถ่ายพี่น้องเบิ่งลักษณะหัวของเพิ่น แบบเห็นได้ หลากหลายแบบครับเพราะว่า ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ตามป่าตามเขาก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งได้ชัดเจนปานใดนะครับสำหรับหัวของเพิ่นครับ ครับสำหรับว่านเพชรกลับดำครับก็คือลักษณะหัวของเพิ่นก็ตามที่พี่น้องเห็นครับก็คือมีลักษณะหัวที่มี ขนาดเล็กครับมีสีดำสนิทเนาะครับ หรือว่าออกสีดำปนน้ำตาลอ่อนๆครับ ในบางหัวเนาะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ว่านยุบโตครับถ้า พี่น้องท่านใดที่ต้องการอยากเบิ่งลักษณะใบส่วนต่างๆของเพิ่นครับที่ยังบ่ทันได้เขา เคยรับชมเนาะครับก็สามารถย้อนกลับไปชมได้ครับในคลิปช่วงหน้าฝนของผมเนาะครับ ครับสำหรับหัวของว่านครับก็ตามที่พี่น้องเห็นในขณะนี้เนาะครับลักษณะหัวของเพิ่นก็มีทั้งลักษณะหัวกลมป้อมครับแล้วก็มีลักษณะหัวที่ยาวเรียวแหลมออกไปเนาะครับ หรือว่าบางหัวก็ มีลักษณะที่คล้ายกับเป็นไหลออกไปครับแต่ว่ามีขนาดสั้นเนาะครับบ่ยาว ขนาด มากมายปานใดครับก็มี ความยาวก็ประมาณ1นิ้วมือครับสำหรับ ความยาวของหัวว่านเนาะครับสำหรับ หัวที่เพิ่นมีลักษณะออกเป็นไข่กับไหลเนาะครับ ครับสำหรับหัวของเพิ่นก็มีสีดำสนิทครับแต่ว่าเนื้อในทั้ง เนื้อด้านในของเพิ่นครับเพิ่นก็มีลักษณะเป็นสีขาวนะครับมีกลิ่นหอมอ่อนๆครับกลิ่นถ้าเปรียบเทียบให้ผมเปรียบเทียบก็คือสิมีลักษณะกลิ่นที่ คล้ายกับแหวหมูครับก็คือคล้ายกับหัวแหวหมูตามบ้านที่เรา พบเจอได้แพร่หลายครับ ส่วนสำหรับเนื้อในหัวของเพิ่นครับเพิ่นก็มีหัวที่มีขนาด ที่แข็งพอสมควรครับก็คือเป็นออกเหนียวๆเนาะครับถ้าพี่น้องท่านใด มองแบบผิวเผินครับอาจสิเข้าใจว่า ลักษณะหัวของเพิ่น มีความแห้งกระด้างไปแล้วครับแต่ว่าอันที่จริงหัวของเพิ่นก็ ยังมีความสดชื่น มีความสดชื่นอยู่ครับเพราะว่าหัวเพิ่นมีลักษณะที่ออกแข็งเล็กน้อยเนาะครับสำหรับเนื้อในหัวของเพิ่นครับ ครับนี่ก็คือลักษณะหัวของเพิ่นครับเพิ่นก็มีรากคล้ายกับกระชายเนาะครับตามที่พี่น้องเห็นในขณะนี้แหละครับ มีสีหัวด้านนอกก็คือเป็นสีดำสนิทนะครับมีรากบริเวณหัวของเพิ่นย้อนขึ้นมาครับมีรากเล็กๆเนาะครับ เป็นที่มาของชื่อว่านแล้วครับก็คือว่านเพชรกลับเนาะครับ วันนี้ก็เหมาะแก่ปลูกไว้ตามบ้านตามเฮือนครับ ถ้าพี่น้องท่านใดพบเจออยู่ตามป่าตามเขา เราก็สามารถขุดมาปลูกไว้บ้านไว้เฮือนได้ครับ ก็คือเป็นของดีที่ควรปลูกไว้ครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับ ก็คือเพิ่นมีดีในทางเรื่องป้องกันหรือว่าแคล้วคลาดครับ ก็คือปลูกไว้บ้านเฮือนก็เพื่อป้องกันของบ่ดีหรือว่าสิ่งบ่ดีที่เข้ามากล้ำกรายกับบ้านเฮือนของเราครับ ในทางไสยศาสตร์เวทมนต์อิหยังต่างๆเนาะครับ ตามความเชื่อของคนเฮาครับ ถ้าปลูกว่านชนิดนี้ไว้ตามหน้าบ้านหน้าเฮือนครับ ก็เชื่อว่าพวกคุณทางไสยศาสตร์ที่บ่ดีต่างๆครับ สิบ่สามารถเข้ามาบ้านเฮือนของเฮาได้เนาะครับ อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็สิเด่นไปทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ สำหรับการพกพาหัวว่านเนาะครับ หรือว่าอาจสิเฮ็ดให้สิ่งชั่วร้ายต่างๆครับ กลับกลายมาเป็นดี มาเข้าบ้านเข้าเฮือนของเฮาก็ได้เนาะครับ สำหรับในคุณความเชื่อของเพิ่นครับ แล้วก็ยังเชื่อในด้านเชื่อทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัย หรือว่าคงกระพันชาตรีได้นำเนาะครับ นี่ก็คือคุณความเชื่อของเพิ่นครับ ครับ สำหรับการรดน้ำครับ ก็คือให้เสกด้วยคาถาอิติปิโสถอยหลังทุกครั้งครับ หรือว่าสิใช้คาถานะโมพุทธายะแทนก็ได้ครับ ก็คือให้สวดนะโมพุทธายะสามจบทุกครั้งในการรดน้ำเนาะครับ สำหรับวันที่ควรปลูกครับ ก็ให้เลือกเอาในช่วงข้างขึ้นของเดือนเนาะครับ ให้ตรงกับวันพฤหัสหรือว่าปลูกในวันอาทิตย์ก็ได้ครับ ขอให้เป็นช่วงข้างขึ้นของเดือนเนาะครับ ก็สิเป็นมงคลดียิ่งขึ้นไปครับ ครับ นี่ก็คือความเชื่อของเพิ่นล่ะครับ สำหรับว่านเพชรกลับดำเนาะครับ พี่น้องก็ได้เห็นลักษณะหัวต่างๆของเพิ่นไปแล้วนะครับ ก็ถือว่ามีความหลากหลายหรือว่าแตกต่างกันไปเพียงเล็กน้อยนะครับ สำหรับทรงหัวของเพิ่นครับ ครับ คลิปนี้ก็พาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ